โอ้โอละนานะเจ้าข้าเอ๋ยโปรดจงเฉลยชี้ทางพ้นภัยทุกใด มาลายสิ้นร่ำรวยหลังไหลมีโชคชัยให้โชคดี โอ้โอละนานะเจ้าข้าขอ สิ่งใดที่รอขอจงมั่งมี ชื่อเสียงเสน่หาวาสนาชีวีเปิดทรัพย์เปิดดวงเศรษฐี ขอบารมีเมตตา เออเออ ด้วยบุญญาวัดเดิมบางทุกพลานสิ้น พระครูบาวชิรินทร์
ที่เกตเป็นแดงเป็นแดง
ก็มาหวาดเขาแดดสบาย
ไม่ร้อนไม่เช้า
มีเขาว่าเป็นคน เนี่ยน่าจะเป็นต้นสีเสียดได้เนี่ย ถูกว่า
ที่เสียที่เขาไปเคี้ยวหมาก
เออเห็นบอกเห็นบอกเลย
ต้นกระย่อมมาเท่านี้
มันคล้าย
เออต้นพยอมพยอม
กระย่อม
พยอม
ย่อมกระย่อม
เห็นบอก
กะสีเสียกระย่อมเขาหรือมันบอก
บ่ได้คนละอันนี้
นี่มาทำลาย
สีเสียดที่เอาเขาจะเอา
เอาเปลือกมาเกี่ยวมา
เกี่ยวมา
มันกระย่อม
ๆคล้ายๆเปลือกมันคล้าย
ว่านี่สีเสียที่หรอก เดี๋ยวเป็นสีเสีย
แม่นไอ้ แม่นแม่นต้นสีเสียดป่ะครับ
โมแมนค่ะต้นแคน ต้นแคนกับต้นยุ่งไงอยู่ตรงกัน แคนไปย่อมเหรอ แล้วก็กระดอกกับใบก็เริ่มเริ่มร้อน พูดก็ไงค่ะ ไง จ้ามันร้อน ก็พอดีคุณจะสามแล้วก็ปาด คุณจะสามคุณผู้ประจำ
ต้นดอกกระโดนเงี้ยออกมา
ย่าจันกับ ย่าจำปา ย่าจันกับย่าจำปา
แดดมาแล้ว